สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวมี่อัพทั้งหลาย สวัสดีทุกคนเลยค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับฟังข่าวสาร เป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับช่วงปลายปีเนาะก็จะมีข่าวสารพัดสารพันดังนั้น วันนี้เราจะหยิบยกข่าวที่มันมีประเด็นต่อเนื่อง หลายๆคนน่าจะจำได้เนาะเมื่อสักประมาณอาทิตย์หนึ่งที่ผ่านมาเนาะน่าจะประมาณสักวันที่ 18 ธันวาคม มีได้นำความคิดเห็นของทางคุณเอ็ดดี้อัษฎางค์ยมนาคซึ่งในช่วงนี้ก็มีความเข้มข้นในเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์คุณอ้น แล้วก็มีการหยิบยกสำนักข่าวของต่างประเทศนำบทความมานั้นมาแปลนะคะในวันที่ 18 ที่ผ่านมา ทีนี้ณวันนี้เนี่ยมันก็มีความเคลื่อนไหวเนาะมีคนที่เป็นคนอื่น ได้วิพากษ์วิจารณ์ถึงการวิพากษ์วิจารณ์ของคุณเอ็ดดี้อัษฎางค์ยมนาคเราก็ได้เห็นนะเนาะที่มีได้พูดไป ก็มีหลายๆคนเลยที่รักแล้วก็สนับสนุนคุณอ้นก็มีความไม่พอใจอย่างมากเลยว่า เอ๊ะ ไอ้ด็อกเตอร์คนนี้มันเป็นใครวะทำไมมันจะต้องวิพากษ์วิจารณ์มันยุ่งอะไรมันเดือดร้อนอะไรกับคุณอ้นนะ เดี๋ยวเรามาดูถึงความเคลื่อนไหววันนี้เพราะว่าก็ต้องยอมรับว่ามีคนก็ไม่พอใจคุณเอ็ดดี้อัษฎางค์ยมนาคไม่น้อย ดังนั้นจึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะถูกพาดพิงถูกวิพากษ์วิจารณ์ ดังนั้นวันนี้นะคะสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของคุณอ้น ก็สามารถมาร่วมกันแสดงความคิดเห็นนะคะ ว่าคุณเห็นด้วยกับการวิพากษ์วิจารณ์ในครั้งนี้หรือเปล่า ดังนั้นใครก็แล้วแต่นะคะไม่ว่าจะเป็นคนที่สนับสนุนคุณอ้น รักคุณอ้น หรือว่าเป็นคนที่ไม่ชอบเลยคุณอ้น รู้สึกแปลกๆ รู้สึกเคลือบแคลงสงสัย ก็สามารถมาร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้นะคะ เพราะช่องเราก็จะเปิดกว้าง ไม่ได้ไปกำหนดหรือว่าไม่ได้จะ จำกัดเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น แต่เราก็บอกไปแล้วนะว่า การแสดงความคิดเห็นทุกอย่างเนี่ยก็อยากจะให้ใช้เหตุผลมาพูดคุยกัน แล้วก็เป็นไปด้วยความสุภาพเคารพถึงความคิดเห็นคนอื่นด้วยเช่นกันไม่สนับสนุนให้มีการด่าทอหรือว่าวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรง อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็นอย่างมีอารยชน แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ในการนำเสนอข่าวนี้ด้วยจ้า ดูคร่าวๆนะคะ ขอเท้าความกันสักนิดหนึ่งในวันที่ 18 ที่คุณเอ็ดดี้นำบทความข่าวของทางสำนักข่าว Bloomberg มาแปลเอาไว้โดยมีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงคุณอ้น ไปพร้อมๆกัน อดีตพระโอรสที่เคยถูกเนรเทศของกษัตริย์ไทยได้กล่าวว่า สถาบันกษัตริย์ต้องเปิดให้มีการวิพากษ์วิจารณ์ได้ หลังจากถูกเนรเทศออกไปจากประเทศไทยและสูญเสียฐานันดรไปเมื่อหลายสิบปีก่อน ท่านอ้น พระราชโอรสองค์ที่สองของพระมหากษัตริย์ได้เดินทางกลับประเทศเมื่อปีที่แล้วเพื่อกลับมาใช้ชีวิตที่บ้านเกิด โดยสำนักข่าวได้เลือกที่จะใช้คำว่าถูกเนรเทศหรือว่าถูกขับไล่ออกไปจากพื้นที่หรือว่าประเทศไทย โดยคุณอ้นได้กล่าวว่าตลอดหลายปีที่ผมอยู่ในอเมริกาคุณก็รู้ ผมยอมรับว่าอเมริกานั้นเป็นบ้านหลังที่สองของผม และผมรู้สึกเชื่อมโยงกับผู้คนและวัฒนธรรมที่นั่น แต่ที่นั่นก็ยังไม่ใช่บ้านหลังแรกของผม ปัจจุบันเขาได้สวมบทบาทอย่างเรียบง่ายด้วยการทำกิจกรรมเพื่อการกุศล ซึ่งเป็นกิจกรรมที่มีส่วนช่วยในการสร้างภาพลักษณ์ของสถาบันกษัตริย์มาอย่างยาวนาน แม้ว่าจะยังไม่มีข้อสรุปว่าพระโอรสจะได้รับพระอิสริยยศคืนหรือไม่ แต่เขาก็ไม่ได้มุ่งหวังถึงการขึ้นเป็นกษัตริย์ในอนาคต สำนักราชวังของไทยก็ไม่ได้มีการตอบคำถามให้เป็นลายลักษณ์อักษรที่ชัดเจนกับทางสำนักข่าวนั้น ขณะที่พระมหากษัตริย์องค์ปัจจุบันก็ยังไม่ได้มีการแต่งตั้งองค์รัชทายาท การกลับมาของวัชเรศรจึงเป็นสัญญาณแห่งการเปลี่ยนแปลง ครั้งสำคัญของสถาบันกษัตริย์ที่ยังคงเป็นองค์กรทรงอำนาจที่สุดของไทย เขายังได้ส่งสัญญาณว่าเขาต้องการที่จะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลง ในประเด็นที่สำคัญที่สุดที่เกี่ยวข้องกับอำนาจของสถาบันกษัตริย์ โดยทางสำนักข่าวได้พูดนำเอาไว้ว่า ภัยคุกคามจากการถูกจำคุกเป็นเวลานานสำหรับผู้ที่มีการวิพากษ์วิจารณ์สถาบันกษัตริย์ ทุกความคิดเห็นย่อมมีที่ยืน ก่อนที่คุณอ้นจะได้กล่าวเสริมว่า หากคุณไม่ยอมฟังเหตุผล หรือทำความเข้าใจ หรือข้อโต้แย้งจากอีกฝ่าย ผมคิดว่าคุณไม่อาจปฏิเสธความคิดนั้นได้จริงๆ คุณเอ็ดดี้ก็ได้นำมาเรียบเรียงใหม่ เพราะว่าถ้าเกิดแปลตรงตัวเกินไปมันก็จะฟังดูแล้วแปลกๆ นั้นคุณเอ็ดดี้จึงขอรวบรวมใหม่ แปลใหม่ว่า ผมคิดว่าคุณไม่ควรปฏิเสธความคิดนั้น หากคุณยังไม่รับฟังถึงเหตุผล หรือทำความเข้าใจในข้อโต้แย้งจากอีกฝ่ายอย่างแท้จริง คุณเอ็ดดี้ตั้งคำถามไว้ว่า เป็นสำนักข่าวบลูมเบิร์กจริงๆใช่หรือไม่ และเป็นคำพูดของคุณอ้นที่พูดถึงเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์สถาบันกษัตริย์จริงๆ จริงหรือไม่ ที่ผมตั้งคำถามแบบนี้ เพราะว่าผมเองยังไม่อยากจะเชื่อเลยว่าใช่จริงๆ เพราะว่ามันดูแปลกๆ เดี๋ยวเรามาดูใน2วันก่อนนะคะที่คุณเอ็ดดี้อัษฎางค์ยมนาคได้พูดถึงพรรคประชาธิปัตย์ เอ๊ะ แล้วมันมาเกี่ยวข้องอย่างไร ทำไมคุณเอ็ดดี้อัษฎางค์ยมนาคถึงได้ร่างจดหมายขึ้นมาฉบับหนึ่ง เรียนพรรคประชาธิปัตย์ ผมเป็นหนึ่งในผู้ที่มีความศรัทธาพรรคประชาธิปัตย์ด้วยดีเรื่อยมา โดยเฉพาะคุณชวนหลีกภัย ซึ่งเป็นต้นแบบนักการเมืองน้ำดีที่หาได้ยากของเมืองไทย อย่างไรก็ตามมีผู้สมัครพรรคของท่านด้อยค่า และสร้างความเกลียดชังกับการแปลข่าวตามตัวอักษรของผม ซึ่งผมแปลข่าวภาคภาษาอังกฤษจากสำนักข่าวบลูมเบิร์กซึ่งเป็นสำนักข่าวชื่อดังจากต่างประเทศ ข่าวดังกล่าวมีผมเป็นผู้แปลข่าว ดังนั้นย่อมหมายถึง ผมกลวงอคติเอามาเขียนบิดเบือนเหมือนไม่รู้ภาษา ทั้งที่เนื้อหาที่ผมแปล ข่าวนั้นไม่ได้มีการแต่งเติม แต่เป็นการแปลตามตัวอักษรเท่านั้น ส่วนผู้ที่อ่านจะเห็นเป็นเช่นไรไม่ได้ขึ้นอยู่กับผม แต่ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของผู้อ่านและเนื้อข่าว ซึ่งเป็นการรายงานข่าวและบทสัมภาษณ์ของคุณอ้นของสำนักข่าว ถ้าเนื้อข่าวกลวงมีอคติ เอามาเขียนบิดเบือนเหมือนไม่รู้ภาษา ย่อมเป็นโอกาสที่คุณอ้นจะออกมาแก้ข่าว หรือแจ้งทางสำนักข่าวให้แก้ไขบทความในเนื้อหาที่บิดเบือนไปจากความจริงมิใช่ใช้วิธีในการด้อยค่า และสร้างความเกลียดชังให้เกิดขึ้นกับผม ซึ่งเป็นเพียงแค่ผู้แปลข่าวเท่านั้น เนื่องด้วยความที่บุคคลผู้นี้มียี่ห้อเป็นผู้สมัครของพรรคประชาธิปัตย์ ดังนั้นอาจถูกมองว่าพรรคนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องกับการสนับสนุน หรือว่าปกป้องคุณอ้นทำให้คนของพรรคออกมาปกป้องคุณอ้นด้วยการให้ร้ายผู้อื่น ซึ่งเป็นวิธีที่สกปรก จึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณา อัษฎางค์ยมนาคจากการออกมาเคลื่อนไหวของสสหรือว่าคนในพรรคประชาธิปัตย์ในครั้งนี้ ซึ่งมันก็พาดพิงไปทางคุณเอ็ดดี้อัษฎางค์ยมนาคเต็มๆนะ แล้วมันจะเกี่ยวเนื่องมากับภาพเซตนี้หรือเปล่า ต้องยอมรับนะคะว่าภาพเซตนี้ก็ออกมานานหลายปีแล้วเนาะ แล้วมันก็มีข่าวลือออกมาว่า ทางรัฐบาลมีการติดต่อโดยผ่านไปทางคุณไพลิน ซึ่งน่าจะเป็นการเชื่อมโยงมาจากองคมนตรีหรือใครก็แล้วแต่ในสำนักพระราชวัง เป็นการเปิดทางให้คุณอ้นนั้นเดินทางเข้ามา โดยผ่านทางกปปส.หรือว่านกหวีดคนนี้แหละ ซึ่งเจ๊ไพลินคนนี้ก็เป็นนกหวีดสาขาอเมริกา แล้วก็เข้านอกออกในสามารถติดต่อผ่านทางรัฐบาลได้ ตอนนั้นก็มีข่าวลือเนาะว่ามีการพยายามที่จะเชื่อมโยงให้คุณอ้นนั้นเข้ามารับบทนายแบบ ดังนั้นจึงต้องผ่านทางรัฐบาล โดยเอาชื่อเข้าทะเบียนราษฎร์อะไรประมาณนี้ หมายถึงว่าเป็นข่าวลือเนาะก่อนหน้าหลายปีที่คุณอ้นจะได้เดินทางเข้ามา เพราะฉะนั้นพอคุณเอ็ดดี้ได้มีการพูดถึงพรรคประชาธิปัตย์เราก็เลยแปลกใจว่าเอ๊ะมันจะเกี่ยวข้องกับไอ้ภาพเซตนี้หรือเปล่านะก็เลยนำมาให้เพื่อนๆได้เห็นว่าเห็นไหมคะว่าทีมงานของคุณอ้น ซึ่งคุณไพลินคนนี้ก็เป็นหนึ่งในคนสนิทของคุณอ้น แต่ก็มีการเชื่อมโยงไปทางชวนหลีกภัยพรรคประชาธิปัตย์งั้นเดี๋ยวจะไปดูในส่วนของข่าวปัจจุบันนะคะ ที่คุณเอ็ดดี้อัษฎางค์โยมนาถได้พาดพิงไปถึงพรรคประชาธิปัตย์ว่าเป็นอย่างไร พอเราไปอ่านคอมเมนต์ใต้โพสต์ที่คุณเอ็ดดี้ได้เขียนถึงพรรคประชาธิปัตย์นะคะ คุณเอ็ดดี้ได้บอกว่าอ่านคอมเมนต์แล้วทั้งหมดพบว่ามีการพุ่งเป้าไปที่พรรคประชาธิปัตย์แต่คนกลับไม่พูดถึงคนที่เอาผมไปแขวนเพื่อปกป้องคุณอ้นด้วยวิธีการสกปรก และกลุ่มคนที่สนับสนุนคุณอ้นมักจะแอบอ้างเบื้องสูงว่าคุณอ้นได้รับไฟเขียวจากเบื้องสูง และการกลับมาเมืองไทยเพื่อช่วยในหลวงทำงาน แต่บทสัมภาษณ์นี้ได้เปิดเผยถึงแนวคิดของคุณอ้น ที่สนับสนุนกลุ่มคนที่วิพากษ์วิจารณ์สถาบัน และไม่เห็นด้วยกับการดำเนินคดีผู้ที่ทำผิดกฎหมาย ด้วยการบิดเบือนว่าเป็นการวิพากษ์วิจารณ์สถาบัน ทั้งที่พวกเขากำลังให้ร้ายสถาบัน มีคนมาแสดงความคิดเห็นร่วมกันกับคุณเอ็ดดี้นะคะ บอกว่าพรรคนี้ตกต่ำเสื่อมทรามมานานแล้วค่ะ ไร้ค่ามากๆในปัจจุบัน หนังสือนี้น่าจะเรียนหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ตรงๆไปเลย ถ้าเรียนพรรคแล้วก็ไม่ได้ระบุบุคคล แต่ละคนก็อาจจะคิดว่าไม่ใช่หน้าที่ที่จะต้องมารับรู้หรือว่ามาคิดดำเนินการใดๆพรรคประชาธิปัตย์ปัจจุบันไม่เหมือนเดิมแล้วค่ะ คุณชวนคงเป็นแค่ที่ปรึกษาของพรรคหรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วคนรุ่นใหม่ของพรรคหลายคนก็ไม่ค่อยปลื้มคุณชวน พรรคเก่าแก่ที่ทำแต่สิ่งดีอย่างคุณชวน มันเปลี่ยนไปเยอะมากในปัจจุบัน แต่ควรจะทำจดหมายถึงหัวหน้าพรรคโดยตรงค่ะ ประชาธิปัตย์ถูกยึดแบรนด์โดยนักการเมืองผู้รับเหมาอิทธิพลท้องถิ่นไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนผู้อาวุโสทั้งหลายก็เป็นเพียงแค่รูปภาพประดับข้างฝาในพรรคไป มันถ่มน้ำลายลงพื้นแล้วยังก้มลงไปเลียน้ำลายที่มันถ่มเข้าปาก ก็ทำมาแล้วครับ ไม่เหลือศักดิ์ศรีของพรรคประชาธิปัตย์แล้ว คนกลุ่มนี้ถูกกลืนกินด้วยวิถีเอาตัวรอดยุคผลประโยชน์ส่วนตน มากกว่าผลประโยชน์ประเทศชาติ เคยศรัทธาพรรคประชาธิปัตย์และเลือกมาตลอดชีวิตเหมือนกัน เสียดายท่านชวนหลีกภัยมากๆเลย หมดยุคบารมีของท่านแล้ว บอกตรงๆว่าในอดีตผ่านมา10 ปี เคยศรัทธาในพรรคประชาธิปัตย์มาตลอด จะเลือกตั้งกี่ครั้งก็ไม่เคยพ้นจากพรรคนี้ จนมาถึงยุคแห่งความเสื่อมถอยของพรรคประชาธิปัตย์ นับเริ่มตั้งแต่ลุงตู่เข้ามาเป็นผู้นำ จนกระทั่งถึงตอนนี้พรรคประชาธิปัตย์ก้าวถอยหลัง กลับไปเรื่อยๆ จนไม่เหลือความขลังของความเป็นพรรคเก่าแก่ที่น่าศรัทธาอีกต่อไป คนก็มองว่าพรรคประชาธิปัตย์นั้นตอนนี้ได้ถูกพรรคเพื่อไทยครอบงำไปหมดแล้ว มันชักจะเลยเถิด หวังว่าคงจะไม่ทำให้เป็นประเด็นแบบน้ำผึ้งหยดเดียว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคนไทยที่สามารถเข้าใจได้ทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทยก็สามารถแปลออกมาได้ว่า คุณเอ็ดดี้ไม่ได้มีการใส่สีตีไข่ในเนื้อหา เราเป็นอีกหนึ่งในแฟนคลับ เป็น FC ของพรรคประชาธิปัตย์ แต่ตอนนี้มีความรู้สึกว่าถูกหักหลังจากพรรคประชาธิปัตย์ กลายเป็นประชาธิเป๋ไปแล้ว อ่านจากคอมเมนต์แล้วก็น่าจะเป็นไปตามที่คุณเอ็ดดี้ได้พูดแหละว่าคุณเอ็ดดี้ก็งงเพราะว่าเอาบทความอะไรทั้งหมดมาชี้แจงให้ทุกคนได้อ่าน แต่กลายเป็นว่าคนก็พุ่งเป้าไปที่พรรคประชาธิปัตย์จริงๆอ่ะ แต่ไม่ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์คนในพรรคประชาธิปัตย์ ซึ่งมี่ก็ไม่แน่ใจนะว่าเขาหมายถึงใคร เพราะว่าเขาเซ็นเซอร์ไว้เนาะ คุณเอ็ดดี้ก็เลยงงว่า เอ๊ะ ทำไมไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์คนที่เอาคุณเอ็ดดี้ไปแขวนล่ะ ทำไมถึงได้พุ่งเป้าไปที่แค่ชวนกับพรรคประชาธิปัตย์แค่นั้น ไม่ได้ลงลึกลงไป สำหรับใครที่กำลังเจตนาที่จะโจมตีไปที่คุณเอ็ดดี้โดยตรง แล้วก็เอาคุณเอ็ดดี้ไปแขวนด้วย เพราะฉะนั้นในตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครทราบว่าคุณเอ็ดดี้หมายถึงใคร ที่เอาคุณเอ็ดดี้ไปแขวนก็สามารถมาร่วมกันแสดงความคิดเห็นหรือชี้เป้าได้นะคะ มีคนมาแสดงความคิดเห็นบอกว่าตั้งแต่ติดตามอาจารย์เอ็ดดี้มาไม่เคยเห็นอาจารย์เอ็ดดี้ให้ร้ายใครเลยสักครั้งหนึ่ง เพราะเป็นแบบนี้ถึงได้ติดตามอาจารย์มาโดยตลอดค่ะ คุณภาพของสสพรรคประชาธิปัตย์สมัยนี้ แทบจะหาคนที่มีคุณภาพมีอุดมการณ์ไม่ได้เลย น้ำเน่าเยอะอยากรวยอยากมีอำนาจ ไม่ได้คิดถึงประเทศชาติและคิดถึงผลประโยชน์ของตัวเองมาก่อน พูดอะไรออกมาเชื่อถือไม่ได้เลย ถ้าคิดจะเชียร์นายหอกข้างแคร่ คือคิดชั่วแล้วเราจะได้เห็นดีกัน คนแปลไม่ใช่ไก่กาที่จะตอบโต้ จะได้รู้กำพืชว่ากลวง อันนี้ก็แสดงว่าคนนี้ก็คงจะสนับสนุนถึงแนวคิดหรือการแปลของคุณเอ็ดดี้ แล้วก็ได้พาดพิงไปถึงคนที่เอาคุณเอ็ดดี้ไปแขวนเนาะว่าอย่าไปให้ราคาเลย คือไม่สามารถที่จะเชื่อถือได้หรอกเพราะตอนนี้พรรคประชาธิปัตย์ก็แย่ไปหมดทุกคนเลย เอาแต่ผลประโยชน์เข้าหาตัวเอง แล้วก็อะไรอ่ะดันจะมาเชียร์กับนายอ้นอะไรแบบนี้ คนนี้ก็คงจะหมายถึงแบบนั้น อีกหลายคนเลยที่ก็มองว่าเป็นหอกข้างแคร่ อีกคนนึงก็บอกว่าอ่านที่คุณอ้นให้สัมภาษณ์ไม่ได้อยู่ในไทย เหมือนเป็นคนนอกแล้วจะมาเดือดร้อนอะไรกับมาตรา 112 ยิ่งไม่สมควรเลยแล้วอยากจะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงในเรื่องนี้เพื่ออะไร คนจำนวนมากมักจะเหมาและสรุปง่ายๆที่ตัวบุคคล แบรนด์พรรคประชาธิปัตย์ได้ถูกทำให้เปลี่ยนไปแล้ว แล้วก็แทบจะไม่สนใจในรายละเอียดทำความเข้าใจด้วยสาเหตุและผล คนถึงได้เป็นเหยื่อจากการสร้างจิตวิทยาหมู่ แล้วก็ความหลงเชื่อไปผิดๆแบบหัวปักหัวปั๊มยุคที่คนเสื่อมลงมากด้วยความหยาบและมักง่ายและฉาบฉวย เราคนหนึ่งแหละที่อ่านบทสัมภาษณ์ของคุณอ้น เรารู้สึกแย่กับความคิดของเขามากๆเลย และจะเปิดให้คนมาวิพากษ์วิจารณ์สถาบัน คุณไม่รู้จริงๆหรอว่าคนพวกนั้น เขาบิดเบือน เขาโจมตีใส่ร้ายสถาบัน เขาไม่ได้วิจารณ์ด้วยความสุจริต แล้วก็จะมีคุณอภิชัยนะ โอ้โห คุณอภิชัยนี่เข้าไปตลอดเลย <laughs> ต้องขอบคุณมากๆเลย ขออนุญาตที่จะอ่าน ความคิดเห็นของคุณอภิชัยนะคะ ก็คุณอภิชัยเนี่ยคือสนับสนุนทางคุณอ้นเนาะ ก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นบอกว่าเกิดเป็นลูกพระมหากษัตริย์ก็ลำบากเนาะ ขนาดคนนอกเขาว่าจริงหรือมั่วก็ไม่รู้ โดนพ่อตัดออกจากกองมรดกไปแล้ว ก็ยังพูดอะไรเกี่ยวกับการเมืองแทบไม่ได้เลย ช่วงตั้งรัฐบาลคุณหมออ่อง โพสต์นิทานการเมืองพาดพิงยังต้องรีบลบก่อนที่จะกลับเข้ามาในประเทศไทย อันนี้ก็คือนิทานที่ไม่ได้อ้างอิงไปนั่นแหละว่าในช่วงของการเลือกตั้งเนอะพรรคก้าวไกลคุณพิธาชนะการเลือกตั้ง แต่ก็ไม่สามารถเป็นนายกรัฐมนตรีได้ คุณอ่องก็ได้เขียนเสียดสีนั่นแหละ แล้วหลังจากนั้น นิทานที่คุณอ่องได้โพสต์เอาไว้ใน Facebook ของตัวเองก็ได้อันตรธานหายไปหลังจากที่คุณอ่องได้เดินทางเข้ามาในประเทศไทย แต่ว่าในสิ่งที่มี่นำมาอ่านเนี่ยก็ยังอยู่ ในช่องเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครสนใจไปย้อนฟังก็สามารถไปฟังได้นะคะ ต่อมามีคนมาตอบโต้คุณอภิชัยนะคะ บอกว่า ทุกคนที่มีเชื้อสายก็ทุกคนนั่นแหละครับ เป็นสิ่งที่เจ้าตัวย่อมรู้ดีมาตั้งแต่เกิด และเมื่อโตขึ้นยิ่งต้องคิดได้ว่าทุกๆสิ่งที่แสดงออกและปรากฏบนพื้นที่สาธารณะจะมีผลอย่างไร เมื่อคิดสิ่งนี้ได้ตั้งนานแล้วจึงควรทำใดๆให้ถูกต้องเหมาะสม หรืออย่างน้อยๆต้องไม่ทำให้เสียหายไปถึงสถาบันที่ตนมีความเกี่ยวข้องไม่มากก็น้อย นั่นแหละที่มาของโพสต์ต่างๆ คุณอภิชัยก็เข้าไปตอบกลับนะคะ บอกว่าผมว่ามันเป็นเรื่องในครอบครัวของท่านชาย แต่ทำไมต้องกลัวท่านชายกัน อีกท่านหนึ่งก็มา สวนกลับบอกว่าไม่มีใครกลัวนะ นี่แหละเป็นความเข้าใจที่ผิดๆต่อสถาบัน ครอบครัวส่วนตัวมันคนละเรื่องกัน ก็จริงๆแล้วคนนี้ไม่ใช่คนในครอบครัวแล้ว เหลือเพียงแค่สายเลือดและเป็นอดีต ทุกๆการกระทำที่ปรากฏบนพื้นที่ แล้วก็สื่อสาธารณะ มันมีผลถึงกันหมด เจ้าตัวแสดงออกแบบส่วนตัวจริงหรือ ก็แสดงว่าคุณ อภิชัยก็มองว่ามันเป็นเรื่องของภายในครอบครัวราชวงศ์จักรีนะ ภายในครอบครัวของรัชกาลที่10นะ ไปยุ่งอะไร แล้วทำไมจะต้องท่านอ้นจะมาทำนู่นทำนี่อะไรแบบนี้ แต่คนที่ชื่อสมเกียรตินะคะ เขาก็มองว่าคุณอ้นนั้นอยู่นอกไปแล้วนะ อยู่นอกราชวงศ์อยู่นอกโปเจียมไปแล้ว อย่าไปนับรวมว่าเป็นราชวงศ์จักรีนะ เพราะว่าออกจากฐานันดรไปแล้ว ถือว่าเป็นอดีต เป็นเพียงแค่อดีตสายเลือดเท่านั้น อันนี้ก็เห็นไหมคะว่า ถึงแม้ว่าจะเป็นคนไทยด้วยกันรักสถาบันด้วยกัน แต่ว่าก็มีความคิดเห็นที่ไม่เหมือนกัน ดังนั้นนี่คือสิ่งที่เราได้หยิบยก แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังนะคะ นี่ต้องเน้นอีกครั้งหนึ่งเลยว่าเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นของคนที่เข้าไปพูดคุยกันในกลุ่มหรือว่าใน Facebook ของแฟนเพจของคุณเอ็ดดี้อัษฎางค์โยมนาถไม่ได้เป็นความคิดเห็นของมี่แต่อย่างใด เราเป็นแค่สื่อกลางในการนำข้อมูลข่าวสารทั้งหมดหยิบยกขึ้นมาเล่าสู่กันฟัง ให้เพื่อนๆได้ฟังความรอบด้าน ส่วนการรับฟังการใช้วิจารณญาณในการคิดวิเคราะห์แยกแยะล้วนแล้วแต่เป็นสิทธิ์ขาดของเพื่อนๆนะคะ สามารถร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้ว่าคุณเห็นด้วยหรือคุณไม่เห็นด้วย กับการวิพากษ์วิจารณ์ของคนกลุ่มนี้รวมทั้งคุณอภิชัยด้วยนะคะ ซึ่งก็เป็นสมาชิกของเราเนาะก็เข้าไปร่วมวงพูดคุยกันด้วย บางท่านบอกว่ามันทำเป็นขบวนการ ซึ่งตัวการใหญ่อยู่เบื้องหลังน่าจะเป็นชาวต่างชาติ ปัญหานี้มันสับสนวุ่นวายซับซ้อนซ่อนเล่ห์อุบาย เราต้องรอดูกันต่อไปความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว ความคิดเห็นส่วนตัวนะ ความเคลื่อนไหวของนายอ้นคงจะมีการติดตามอย่างลับๆ ถ้าไม่ได้กระทำความผิดแล้วก็แล้วไป แต่ถ้าทำผิดก็ควรจะโดนค่ะ การวิพากษ์วิจารณ์ส่วนใหญ่จะใช้ในเชิงลบ แล้วที่เคยได้ยินได้ฟังก็เป็นเรื่องโกหกหาหลักฐานไม่ได้ ถ้าเป็นเรื่องจริงมีหลักฐานยืนยันก็ยังไม่มีใครต้องติดคุก ที่เห็นผมเห็นแต่ว่าพวกมันด่าครับ คนนี้ก็คือแสดงว่าไม่เคยได้เปิดหูเปิดตาอะไรเลย <laughs> เหมือนที่ไม่ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องของทนายอานนท์น่ะ นี่แสดงว่าไม่เคยเปิดหูเปิดตาหรือว่ารับฟังข่าวสารใหม่เลย คือท่องจำอย่างไรก็ท่องจำแบบนั้นไปตลอดปีตลอดชาติจริงๆพรรคประชาธิปัตย์นี่ตัวดีเลย เอาระบบมาเฟียมาคุม คนดีมีความรู้ เอาระบบอบจ.อบต.มาใช้ในไทยโดยอ้างประชาธิปไตย ทั้งๆที่มันมีผู้ว่าจังหวัดกำนันผู้ใหญ่บ้านอยู่แล้ว คนก็มองว่าประชาธิปัตย์นั้นก็คือประชาธิปตนั่นเอง เอาล่ะนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ที่คุณเอ็ดดี้ได้หยิบยกขึ้นมา ซึ่งเราก็อยากทราบจริงๆว่าคนคนนั้นที่เอาคุณเอ็ดดี้อัษฎางค์ยมนาคไปแขวนแล้วก็สนับสนุนคุณอ้น อันนี้เราอยากทราบจริงๆ ถ้าเกิดว่าใครทราบนะคะว่าสสคนนั้นหรือว่าพรรคประชาธิปัตย์คนนั้นคือใครสามารถมาร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ไม่ว่าคุณจะสนับสนุนฝ่ายไหน ก็สามารถมาร่วมกันแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้ได้ว่าคุณเข้าข้างใคร คุณคิดว่าแนวคิดของใครถูกใครผิด ก็สามารถมาร่วมแสดงความคิดเห็น แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ในการนำเสนอข่าวนี้ด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ